ใส่สปริงกลับคืน ก่อนใส่เราต้องไปหาแป๊บมา อันหนึ่ง ลักษณะแบบนี้ยาวประมาณสามนิ้ว แล้วเราก็เลื่อย เลื่อยท้ายเลื่อยหัว แล้วปาดตัดสาเหตุต้องทำรูปร่างลักษณะแบบนี้ก็เนื่องจากว่า เวลาเรา กดเนี่ย แบบนี้ เราเอาหัวกด ลงแบบนี้ หรือเอาฝั่งนี้ลงก็ได้ ต้องมีสว่าน เพื่อกดลงไง กดลง เลือกแป๊บที่มันพอดีกับ หัวสปริงหัวกดสปริงคือตัวนี้นั่นเอง ให้พอดีเรากด เรากดปั๊บมันก็จะพอดีใส่กึกมาให้ลงร่องก่อน ถ้ากดลงแล้ว ไม่เห็นปลายของก้านวาล์วเราก็หาอะไรมาหนุน ที่วาล์วด้านล่างข้างล่างสุด ตรง ทำตรง เอาสับไป สับไปเนี่ย เราก็เอาไขควงแบนมาเคาะเคาะหน่อยเพื่อให้ลงตัวเวลาเครื่องยนต์ทำงานมันจะได้ไม่หลุด วิธีการใส่แบบนี้สำหรับท่านที่มีสว่านตั้งแท่น เดี๋ยวจะมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่ ไม่ต้องใช้สว่านตั้งแท่นแต่ใช้การกดเอา วิธีการใส่แบบที่สองคือเอาเปลือกมาใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็วางลง แล้วเราก็หาลูกบล็อกที่มีขนาดพอดี กับจุดนี้ ก็คือลูกนี้ ลักษณะการใส่ก็จะวางลงแบบนี้ แล้วกดลง ด้วย ชุดบล็อกดำต่อ แต่ตรงนี้เราก็ใส่พลาสติก ที่หนาๆหน่อย แล้วกดผมใส่สองชั้น พับ แล้วทำการกด พอกดไปปั๊บ มันก็เป็นลักษณะนี้บางครั้งเราจะต้องหาเหลี่ยมกดให้ได้พอดี มันก็จะเข้า แบบง่ายๆ ให้ท่านใส่ ทุกตัว จะถนัดแบบแรกหรือจะถนัดแบบที่สองก็ให้ท่านเลือกเอา วิธีการใส่นั้นทั้งสองอย่างจะใส่ต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือการเอาไม้รองพื้น นี่คือไม้ รองเพื่อไม่ให้วาล์วนั้น เวลาเรากดวาล์วจะได้ไม่หลุดลงไปข้างล่างคือให้มัน มันดันลงพื้น ไปสัมผัสกับไม้ตัวนี้ เราจะได้ใส่สปริงง่ายเราจะได้ใส่ตัวล็อก ง่ายนั่นเอง